สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวค่ะ
อันนี้กินข้าวอะไรโชว์หน่อย
ข้าวไก่ เราอิ่มแล้วอะ
อืม อันนี้บางไปไหม ขนม
อันนี้ก็เน็กไทให้
ไม่มีอะไรไปกินโรงเรียนเหมือนเดิม ทำไมวันนี้ตื่นสาย
ไม่อยากตื่น เขาไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายปิดไว้เหรอ แล้วไปโรงเรียนด้วยไหม
อะไร
คิคาโตะกาโตะ เอาไหม หาอะไรคะ มันมีถุงใส่อยู่ตรงครัวเอากระเขาบอกว่าเอากระโตะไปด้วยนะเออเอาน้ำอะไรมีมี องุ่นกับไม่องุ่น
ไม่รู้
ไม่องุ่น <laughs> บอกป่าฟ้าจะรู้ไหม เร็วๆต้องหมดนะข้าวข้าวหมกอ่ะ
ได้
ทำไมอ่ะ
ยัดไม่ได้
เร็วๆเร็ว
ก็ติดฟัน
ๆกินคำใหญ่ๆไง
มันไม่อร่อย
คำโตๆเลย อย่าบอกว่าไม่อร่อยมันอร่อยมาก
กินคำ กินคำไม่กินคำใหญ่ๆแล้วมันไม่อร่อย
นะ ไหนลองดิ แล้วก็เคี้ยวตาสวด เออ ตาเหลือก นี่บอกครูด้วยนะว่าข่าววันที่เก้ามันไม่อัปโหลด มันไม่มี
เหรอ
ตอนแปดโมงครึ่งใช่ไหมแม่จะได้ดูสด ครูให้โปรทำเหรอ หรือว่าครูทำเอง
ครูทำเอง
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
คะ
ไม่องุ่น
ป้ามันเห็นไหมป้ารู้ใจเอ้าถุงถุงใส่ไม่ใส่เหรอป้าเนี่ยอันเนี้ย อันนี้กับข้าวตอนเที่ยง กินได้ทุกวันไม่เบื่อยัง
แต่เบื่อซูชิแล้ว
อืม ไม่อร่อย แต่อันนี้ไม่เบื่อใช่ไหมแม่จะได้เตรียมหรือว่าทำเป็นใส่ผักใส่แซนด์วิช
แซนด์วิช
ก็เนี่ยแซนด์วิช
เป็นมังไม่กินเนื้อ
จะกินไก่
อืม
มังคี
กลัวแล้ว เออ
เร็ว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  ขอบคุณขอบคุณข้าวหมกจากไหน
ใครทำ
ใช่
ใช่อี
ลุงยา ที่งานที่อยุธยา เป็นข้าวหมกเนื้ออร่อยเนาะ
แปลกเลยมันไม่ทันขี้เลยเนี่ย
อืม
แล้วก็แตกไม่ทันขี้แล้ว
อ่าไม่ต้องเยอะก็ได้มาเอาปลา เร็วๆไม่หมดก็ไม่หมดกินน้ำตามด้วยน้ำกระโต เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายในรถอะ ตามติดชีวิตสามี แต่สามีไม่พูดอะไรเลยให้เป็นประโยชน์
วันนั้นพี่วันวันที่เก้านั่นน่ะพี่เขาเปิดเพลงออนที่โรงเรียนเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดให้ทั่วโรงเรียนเลย
เพราะ
เพราะว่าเขาอนุญาตให้เปิดเพลงอะไรก็ได้พี่เขาก็เลยเปิดเพลงออน
คนที่เป็นอะไรนะ
เออเป็นดีเจ
ดีเจปากหวานนะเหรอ
ดีเจปะดีเจเสียงใส
อ๋อเหรอดีเจเสียงใส ใครพี่คนที่ถักเปียผมอะนะ
อืม
ที่มัธยมอะนะ
อืม
อ่านข่าวพออ่านข่าวอีก step หนึ่งก็จะเป็นดีเจเสียงใส
ไม่เจเสียงใสอ่านก่อนนานเลยแล้วก็ค่อยเว้นเว้นเยอะๆแล้วก็มาหนู
อ๋อเหรอ
ไม่เว้น
อ่ะแล้วอย่างนี้หนูจะขึ้นเรียนทันเหรอ
ทัน
แปดโมงครึ่งใช่ไหมของหนู
อืม อ่านข่าวแป๊บเดียว
สองหัวข้อ ภาษาอังกฤษต้องแม่นนะอะไรนะอะไรตะโลอะไรนะปะ
ลงมานี่
ฮะ นักหวดอ่ะ
นางพูดอะไรเราไม่ใช่คนละอันกัน
อ๋อเหรอนักวิ่งอ่ะชื่ออะไรนะปะ นักวิ่งอ่ะชื่ออะไรนะ
ใช่
นักวิ่งที่เขาขามชื่ออ่ะที่เขาอ่านข่าวอ่ะ
ไม่รู้จัก
อเมตโลอะไรอ่ะ
นักหวดจากหลาด
อืมชื่อเมือง
จบแล้วบายบาย
เสร็จแล้วใช่ไหมโอเค
ค่ะ ใส่รองเท้ากัน
สวัสดีค่ะ
เร็วๆ
จะโดนกูด่าไหมไม่มีใคร แต่วันนั้น
เตรียมเงินหรือยังเอ้าน้ำป้าใส่ในกระเป๋าไปเลยมันอันนี้มันไม่เย็นมันก็อร่อยอยู่มันแบบเป็น
ก็บอก ร้านมาวันไหนนะ
วันจันทร์
อืม
แล้วหนูก็รีบเลย
อะไรนะ
วันจันทร์ เฮ้ย
โอ้โอ้
ไปเร็ว
ไปตั้งอยู่จะดูดี
ไปตั้งใส่กระเป๋า โอเคไป